แม่นไหม เพื่อนๆว่าเกมแม่นไหมกับห้องที่สถานการณ์มีแบบมังกรเจ็ดดาวแบบเนี้ยเข้าใจไหมแบบดราก้อนบอลน่ะเพื่อนๆโอ้โห ทำได้ยังไงวะพี่ กราบสวัสดีชาวขอบโต๊ะทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับกลุ่มนำเล่นของแอดมินพารวยนะครับผมนะวันนี้นะครับมากับทุน ห้าพัน บาทนะครับเอามาตามแอดมินพารวยกันอย่างเช่นเคยนะครับผมนะวันนี้มาดูกันนะครับว่ากลุ่มนี้นะครับจะพาเราบวกไปได้แบบทุกครั้งหรือเปล่าตั้งแต่เล่นมานี่บวกทุกรอบเลยนะเพื่อนๆตั้งแต่เอามารีวิวนะฮะใครที่สนใจนะครับเข้ากลุ่มนำเล่นหรืออยากเรียนรู้เทคนิคต่างๆนะครับผมเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับกดเข้ามาได้เลยที่ลิงก์ปักหมุดตรงนี้นะครับเอาละโอเคเพื่อนๆมาดูกันวันนี้นะครับตรงนี้พี่พารวยแกย้ายมาสักพักหนึ่งนะครับผมแล้วก็บวกเจ็ดไม้แล้วนะเพื่อนๆที่หายนะฮะมาไม่ทันนะครับผมเอาละโอเคเพื่อนๆไม่เป็นไรนะครับมาดูกันที่ตรงนี้ว่าพี่พารวยแกจะให้อะไรอันนี้เห็นจ่าหมูเลยนะเฮียจ่าหมูแม่งอยู่ข้างบนนะฮะไม่รู้พิมพ์อะไรมา <laughs> เอาละโอเคนะครับผมมาตรงนี้นะครับอือหือเฮ้ยวันนี้แปลกว่ะปกติแกจะบอกว่าแดงเสมอหรือแดงทบเสมอถูกไหมอันนี้แกบอกว่าแดงอย่างเดียวว่ะเพื่อนๆเย็ดเคนะครับเดี๋ยวผมขอใส่โบนัสไปด้วยที่ห้าสิบบาทเลยแล้วกันนะครับอ่ะจัดไปตรงนี้ หน้าห้า เขาหน้าห้าโอ้โหห้ากับห้ากูนึกว่าห้ากับสี่ขอปอก่อนเออกูใจคอไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่กับใบสามนะครับผมอือหือมาไหมได้ก็บวกไปแล้วขอบคุณมากๆนะจ๊ะพี่พารวยนะครับผมอ่ะสาเหตุนะครับปกติถ้าผมเล่นปกติเล่นถ้าเล่นเองอะนะนะผมจะเลือกห้องที่ไม่มีครับให้มังกรนะครับแต่นี้พี่พาดูแบบแกแบบโคตรโหดไงเพื่อนๆแบบโคตรเทพคือมีมังกรก็ไม่สามารถทำอะไรพี่แกได้มันเข้าใจไหมแบบโอ้โหสู้กับมังกรแบบกอดรัดฟัดเหวี่ยงนะฮะ <laughs> กูเลยยอมใจชิบหายเลยเล่นกับห้องมังกรได้นี่แม่งโคตรเท่นะครับ เอาละนะครับมาตรงนี้พี่พารวยบอกว่าแดงเสมออีกเหมือนเดิมนะครับอาศัยไปที่แดงเสมอเลยแล้วกันนะฮะแดงห้าร้อยเสมอห้าสิบนะโบนัสห้าสิบบาทนะครับการลงโบนัสหรือเสมออย่าลงเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเบ็ดนะจ๊ะ เอาละนะครับเปิดมาตรงนี้ขอแบบหน้าดีๆซะก่อนเปิดมาเป็นหน้ากงเขาหน้าสิบอย่าเพิ่งปอกน้ำมือเขาสองแต้มแปดกับเก้าอะไรก็ได้เป๊ะมาตรงนี้โอ้โหเจ็ดไม่ถึงแปดเย็ดเคอย่าจั่วสูงกว่าเจ็ดนะ แม่นไหม เพื่อนๆว่าเกมแม่นไหมกับห้องที่สถานการณ์มีแบบมังกรเจ็ดดาวแบบเนี้ยเข้าใจไหมแบบดราก้อนบอลน่ะเพื่อนๆโอ้โห ทำได้ยังไงวะพี่ยอมใจชิบหายเลยว่ะ นะฮะแต่วันนี้เรามาเล่นตามเขานะครับเรา ไม่รู้หรอกว่าเขาแก้เกมยังไงนะฮะใครอยากรู้นะครับกดเข้ามาได้เลยนะฮะในกลุ่มนี้ไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับเย็ดเคบอกว่ามาบวกเก้าเย็ดเคใส่หินกันแตกหรือเปล่าว่าไม่แตกสักเม็ดเลยเฮีย นะฮะโอ้จัดไปที่แดงเสมอเหมือนเดิมเนี่ยจัดไปเลยแล้วกันนะครับผมมาลุยนะฮะพี่ผมขอแบบสามไม้ติดนะฮะโอ้โหมาช้าไอ้เฮียเอ้ยมาไม่ทัน เอาละนะครับผมมาใส่ไปที่ห้าร้อยห้าสิบ ห้าสิบซ้ายขวาเหมือนเดิมนะครับเปิดมาตรงนี้เป็นหน้าอะไรเออเขาจั่วหน้าเก้ามึงไม่ปอกหรอกไม่ปอกหรอกไม่มีโกงตรงนี้ไม่มีหรอกโอ้โหเก้าเก้าเก้าอีกใบหนึ่งมีไหมโอ้ สัตว์เอ้ยมังกรหางขาดไอ้เหี้ย โอเคนะครับแปดต่อห้าตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับเราเอากำไรเล่นไปเมื่อกี้นะฮะ ไม่สะทกสะท้านหรอก <laughs> เอามานะครับมาดูกันที่ไม้ต่อไปพี่พารวยแกจะให้อะไรนะครับผมเอาเปิดมาเดี๋ยวให้พี่พารวยแกคุ้นคิดสักแป๊บหนึ่งนะครับผมนะเอาล่ะมา เอาใส่ไปที่แดงทบเสมอเหมือนเดิม นะครับเราต้องแทงสองเท่านะครับการเดินเงินแบบนี้เรียกว่าการเดินเงินแบบรอสมาติงเกลนะครับเพื่อนๆนะคือเล่นทบนะครับผมเหมาะสำหรับคนที่มีทุนเยอะๆแล้วทำกำไรได้แบบง่ายๆนะซึ่งการแทงทบเนี่ยเราไม่ได้แค่ทุนคืนเท่านั้นนะเพื่อนๆเราได้กำไรด้วยนะครับเอาเปิดมาตรงนี้เป็นหน้าเอ็ดนะครับผมเขามี หกกับสาม เค มึงป๊อกสองตาติดเลยเหรอ โอ้โห มึงย่ำยีกูเหลือเกินว่ะ มึงทำแบบกูแบบไม่มีหัวใจนะกูก็คนเดินดินกินข้าวปะวะกูบ่ได้กินน้ำมันน้ำกันนี่ โอ้มึงเห็นจังสีมันบ่ได้ โอ้โหไอ้เหี้ย เว้ยเอ้ยนะครับผมอ่ะตอนนี้ไม่เป็นไรนะครับไม้ทบของเราตรงนี้อือหือ อ่ะพี่แกเปลี่ยนฝั่งแล้วนะครับบอกว่าน้ำเงินทบเสมอเพื่อนๆ ตรงนี้นะครับใส่ไป หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ อืม อ่ะมาตรงนี้นะครับผมมาเปิดมาแบบนี้นะฮะ เปิดมาโอ้โหมันน่าก้าวอีกแล้วอ่ะกู กลัวเหลือเกินโอ้ โจกงไป อะไรอ่ะอ๋อเสมอเอ้ยเสมอเหรอ <laughs> ได้เยอะอยู่นะลงร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเย็ดเข้เสมอนะครับผมสวยงามอร่ามแท้เย็ดเข้นะครับผมดีกว่าเสียตังค์หรอว่า เอาล่ะตรงนี้นะครับกำไรของเราขึ้นมาตีขึ้นมาเป็นสามร้อยบาทแล้วนะครับอย่างเมื่อกี้เราเสียไปประมาณแปดร้อยนะอันนี้เราได้กำไรมาสามร้อยบาทนั้นจากทุน ห้าพัน บาทนะครับบวกสิบเสมอโอเค นะครับอ่าพี่แกให้มาที่ช่องเดิมนะครับชี้ช่องรวยมาบอกว่าน้ำเงินทบเสมออ่าตรงนี้สวยงามไปดีจัดไปนะครับผมลุยนะฮะ เอาเปิดมาตรงนี้ขอแบบน้ำเงินชนะเลยนะ เสมอก็ได้แหละนะครับแต่มันได้น้อยกว่าพันหนึ่งไงเพื่อนๆเข้าใจปะ นะครับเอาเปิดมาตรงนี้อือพ่อมึงอ่ะพ่อมึงอ่ะพอแปด ก็แค่นั้นแหละคุยมึงโอ้โหอุ้ยสัตว์คำหยาบขอโทษนะฮะหลุดไป <laughs> คือมึงแต่แรกนะฮะแบบจากจั่วแบบ สองแปดเป็นสองเจ็ดแต่แรก ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกูมาลุ้นใบสามทำเหี้ยอะไร นะครับผมเอาโอเคนะครับบวกสิบเอ็ดแล้วนะตรงนี้นะครับผมเพื่อนทำเป็นเล่นไปนะจ๊ะอ่าต่อไปพี่พารวยจะให้อะไรต่อนะครับผมมาดูกัน นะฮะจะเปลี่ยนหรือตามมังกรนะครับโอ้โหน้ำเงินเสมอเฮ้ยพี่เกมแม่งแบบของจริงว่ะ ใส่รอบมังกรอย่างเดียวเลยนะครับผมเหมือนตาเห็นนะเอาล่ะโอเคนะครับ ใครที่อยากรู้ว่าพี่แกเล่นยังไงก็มาติดตามในกลุ่มนำเล่นนี้ได้นะเพื่อนๆนะครับกลุ่มฟรี นะครับเอาละโอเคเปิดมาตรงนี้เป็นสองนะครับผมสองกับเอ็ดโอ้โหไม่ค่อยจะโสภาเท่าไหร่ครับมีเจ็ดแต้มผู้ขอจั่วห้ากับหกเปิดมาตรงนี้เป็นสี่โอ้โหเสมออีกแล้วเชี่ย แม่นจังเลยวะ โอ้โหพี่แม่งแดกแต่เสมอลงแต่เสมออย่างเดียวตามที่แกบอกแบบไม่ต้องลงเต็งเนี่ยประมาณห้าตาได้สองตานะผมบอกเลยและสองตานั้นมันคูณแปดไงเพื่อนๆมันไม่ได้ได้หนึ่งเท่าแบบเราลงฝั่งแบบน้ำเงินแดงนะกูจะบอก เชี่ย จริงแกให้ลงเสมอห้ารอบมันจะเข้ามันจะเข้าเสมอประมาณ สองถึงสาม รอบเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะมาสังเกตดูนะครับผม เชี่ยแม่งแม่นจัดเย็ดเช่พี่แกบอกว่าแดงเสมอว่ะตรงนี้เสมอตัดเอาแล้วโอเคนะครับใส่ไปที่แดงไปเหมือนเดิม นะครับตามที่พี่แกบอกเลยแล้วกันนะฮะ อ่ะเปิดมาตรงนี้มีอะไร เป๊ะมาโอ้โหหน้าเก้าสวย เชี่ยมันบอดแล้วกงเป๊ะโอ้โห เก้าต่อศูนย์ได้เยอะ ได้เยอะไหมอือสัตว์เอ้ยหาราก ห่วยนะฮะ แม่งยัดเข้ นะครับอันนี้อ๋อแสดงว่าไอ้เฮียโบนัสตรงนี้นะฮะมันจะ ถ้าสามใบเก้าต่อศูนย์มันได้เยอะกว่าใช่ไหมมันไม่มันไอ้ป๊อกเก้าสองใบกับบอร์ดมันมันไม่ได้เยอะเท่าสามใบใช่ป่ะ อ่ะนะครับโอเคใส่ไปที่แดงเสมอเหมือนเดิมนะครับที่พี่แกบอกเมื่อกี้นะครับผมสวยงามเพื่อนๆตอนนี้กำไรพันห้าร้อยบาท นะครับนับที่ลงไปด้วยก็ประมาณ เจ็ดพัน เยอะนะบอกเลยนะครับ <laughs> เทพไม่ต้องทำหาอะไรไม่ต้องปวดสมองนะครับเล่นตามแอดมินพารวยอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆเอาเปิดมาตรงนี้มีอะไรต่อ ไปสิบ ห้า สามอู้ชิบหายแต้มนำเฮ้ยแต้มตามอยู่ นะครับจั่วบอดไปดิโอ้โหยิ่งจั่วเยอะไปหน้าขอสี่กับห้าอะไรก็ได้โอ้โห โดนแล้วนะครับโดนแล้วไม้นี้หนึ่งพันบาทโดนไปแล้วนะครับผมโอ้โหเขาไพ่เบียดไปเป็นปิงปองเฉยเลยว่ะเพื่อนๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะฮะไม้ต่อไปโอ้โหเฮียแต่คุ้มเพชร กำไรเยอะตอนนี้พันห้านะครับเยอะพันห้าพี่ว่าไงนะครับผมเอาล่ะโอเคเปิดมาตรงนี้ พี่พารวยห้าอะไร พี่พารวยห้าอะไร แดงเสมอเหมือนเดิม นะครับผมเอาโอเคแทงทบไปด้วยนะครับเมื่อกี้เราเสียตังค์ไป หนึ่งพัน บาทนะฮะ เอาละไม้นี้ไม้หนักนะครับ สองพัน บาทขอแบบดีๆนะครับผมแบบเก้าต่อศูนย์แบบสามใบอ่ะแบบจะได้แบบเยอะๆ อ่าเปิดมานะครับตรงนี้เปิดมาเป็นสามนะครับผมสามแล้วก็อะไรมันเปิดจัวอะไรโอ้มันจัวโกงสองใบสวยงามแล้วกูเปิดมาตรงนี้เป็น สับแม่งสองใบอีกแล้วว่ะมันกินได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพื่อนๆ ถ้ามันเก้าต่อศูนย์สามใบนี่มันได้เยอะกว่าใช่ไหมกูเข้าใจถูกใช่ปะ ถูกแหละไอ้เหี้ย นะฮะโอ้โหป๊อกเก้าต่อศูนย์นี้บวกสิบสี่แล้วนะเพื่อนๆทำไปเล่นเป็นหัวไปนะมึง นะครับผมโอเค นะฮะ ลุยนะครับผมตานี้พี่แกให้โอ้โหให้น้ำเงินเสมอเปลี่ยนสีเลยแล้วกันนะครับตามปิงปองเอาจริงๆผมก็คิดว่ามันเป็นน้ำเงินนะเพราะมันเป็นปิงปองมานะฮะเพื่อนๆเอาละนะครับผมเปิดมาตรงนี้ขอแบบดีๆพี่ชายนะครับวันนี้ไม่มีแบบน้องเซ็กซี่นะครับมีแต่ผู้ชายเซ็กซี่นะฮะเพื่อนๆ เอาเปิดมาตรงนี้นะครับผมเปิดมาใบแรกเป็นอะไรต่อมีอะไรต่อเปิดมาใบแรกตรงนี้ของเราเป็นกงนะครับผมกงเสร็จแล้วก็กงพ่อมึงไงเหี้ยอือหือไม่ค่อยต่างเท่าไหร่อย่าโกงนะ สองมันโกงเนี่ยโกงมาใบนี้ชัวร์กรอบตำโป๊ะโอ้โห เหี้ยเอ้ยน่าจะเป็นกรอบนะครับเป็นกรอบเมื่อกี้กูกินเลยนะ เอาล่ะเข้าไพ่ตรงนี้เปลี่ยนเป็นหนึ่งสองนะครับผมจะเป็นยังไงดีนะ ให้เธอยอมรับฉันมา เอาละเพื่อนๆตรงนี้นะครับจะเป็นยังไงต่อนะฮะมาตรงนี้เขาไพ่เข้าเขาหนึ่งสองหนึ่งสองนะแต่ถ้าหนึ่งสองหนึ่งสองนะครับผมว่าตานี้ถ้าเป็นผมวิเคราะห์เองผมว่าตานี้ผมจะลงที่น้ำเงินนะ ใช่ไหม นะครับเพราะหนึ่งสองหนึ่งสองหรือสองตัดยังไงถ้ามันจะเป็นสองตัดหรือหนึ่งสองหนึ่งสองตานี้มันต้องเปลี่ยนเป็นน้ำเงินอยู่ดีนะครับอ่าพี่พารวยคิดเหมือนกันเหมือนกันเลยนะครับโอเคผมว่าหนึ่งสองหนึ่งสองชัวร์นะครับตานี้เอาละโอเคนะครับแดงมาสองน้ำเงินมาหนึ่งนะฮะล่าสุดแดงมาสองแล้วตั้งยังตานี้ก็ต้องตัด นะเพื่อนๆถ้าตานี้ตัดเป็นน้ำเงินตาต่อไปเล่นแดงได้เลยนะครับ เอาละเปิดมาตรงนี้ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยโกงไป โอ้ สามต่อสองพ่อมึงอะเกือบตาย ไอ้เหี้ยอืมแต่เขาไพ่แม่งแม่นแบบจัดๆโอ้โหพี่พารวยคิดเหมือนผมเลยนะเนี่ยหนึ่งสองหนึ่งสองใช่ไหมพี่ถ้าพี่คิดเหมือนผมตานี้เราจะต้องใส่ไปที่ฝั่งไหน นะใส่ไปที่แดงใช่ไหมหนึ่งสองหนึ่งสองใช่ไหมครับเพราะว่าน้ำเงินมาตรงนี้นะครับแดงน้ำน้ำเงินมาตัดเป็นหนึ่งจุดตรงนี้นะครับถ้าจะไล่ต่อคงนั่นเห็นไหม แดงเสมอนะครับหนึ่งสองหนึ่งสองชัวร์ไม้นี้เพื่อนๆถ้าไม้นี้ได้ผมเลิกละผมไม่เล่นละนะฮะ โอเคนะครับหนึ่งสองหนึ่งสองหรือเปล่านะครับมาตรงนี้นะครับผู้ขอกำไรไปสัก สี่พัน บาทแล้วกันนะเกือบครึ่งอ่าเกือบเท่าตัวแล้วกันนะฮะพอและวันนี้นะครับอ่าเปิดมาตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าขอเป็นหนึ่งสองหนึ่งสองแบบชัวร์ๆแบบความคิดแบบตรงกันแต่เขาจั่วหน้าเก้าเขาจั่วหน้าเก้าแล้วเขาก็เอ็ดแล้วเขาก็เราก็จั่วจั่วอะไรอืมหนึ่งแต้มพ่อมึงอะ สวยแล้วว่ะ เสมอเจ็ดเจ็ดเหรอ เชี่ยกูถามจริง เอากูพอแล้วกันนะ ถ้าจะมึงจะมาขนาดนี้พอแล้วนะฮะเพื่อนๆพอแล้วดีกว่านะครับผมโอ้โหมาเสมอตัดแบบนี้กูนึกว่าจะมั่นใจเป็นหนึ่งสองหนึ่งสองแต่เสือกมาเป็นเสมอนะครับไม่เป็นไรนะครับอ่าวันนี้นะครับกลุ่มนำเล่นของแอดมินพารวยนะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่พี่แกยังนำต่ออยู่นะใครที่ยังมาไม่ทันก็เข้ามาได้นะครับผมเข้ามาได้เลยนะครับผมอ่าใครที่อยากเข้ากลุ่มแบบนี้ก็เข้ากลุ่มฟรีนะครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งนั้นนะครับผมมันเดี๋ยวกลับมาพบกับคลิปบาคาร่าภาคไทยสไตล์ขอบโต๊ะแบบนี้กันอีกเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเอ้ยคำถามเอาคำถามดีกว่าวะคำถามนะครับผมผม เล่นทั้งหมดกี่ไม้ในวันนี้นะครับผมเล่นเอาเฉพาะไม้ที่เล่นนะเล่นทั้งหมดกี่ไม้ใครตอบถูกคนแรกนะครับผมรับรางวัลไปเลยนะครับอีกห้ารางวัลผมจะสุ่มแจกนะฮะอ่ะวันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับมาพบกันคลิปหน้านะจ๊ะฝากคอมเมนต์เยอะๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย
पैसा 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 सारी और पैसा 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 सारी और पैसा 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 सारी और पैसा।